คู่มั่นแล้วจะไม่มีสิทธิ์ไล่เมีย
ทำไม
จะหยาดฟ้ามาดินมาจากไหนไม่เข้าใจ คนที่ถูกไล่เนี่ยไม่ใช่กาหลงคือมึงไปก่อนที่จะเจ็บตัว
ไอ้ดอกรัก เจ้าแน่มากกล้ามากกล้าไล่ข้าเชียวเหรอวะ ข้าไปแน่แต่ก่อนไปต้องมีเรื่องก่อนเว้ย
ใจร้ายเหลือกำลังชี้ช้างแรด
โอ้โห
ส่งเสียงฮแวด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 
ทำไมทำไม
อะไรอีนี่มันซา อะไรต้องด่าให้แสบ ทำไมแสบก็ช่วยเอาแกลบยัดใส่
โอ้โห
ทำไม
ลองดีๆนะอย่าให้หนักนะอย่าให้แรงนะ
ทำไม
เดี๋ยวมีโต้เดี๋ยวมีโต้
อาแม่ชื่อแต่เพราะ เนาะหยาดน้ำผึ้ง อะไรแต่ใจของมึงสงมม เอาผัวใครไม่คลำเลยน้ำผึ้งขมจะแย่งผัวน้องผมไม่จิบพาย
โอ้ ยเต็มเลยคราวนี้
นี่นี่
โอ้ยฟังไม่ได้เลยเอ้ยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
อีหน้าไม่อาย ใครเขาไม่เอาก็ชอบแย่งอาผัวเขาเพราะไปเป็นคู่ และจะกลั่นแกล้งแย่งผัวน้องกูโน่นมึงไปแย่งผัวคนดูมันก็ได้ ผัวคนดูตั้งเยอะไม่ไม่ไปแย่ง เอามา มาเฮอะแย่งผัวคนดูไปมึงเอาผัวไปกูเอาเมียมา
เอ้า
ทำไม
ท้าทายไง
ทำไม
ถ้าแย่งผัวคนดู มาเป็นคู่ก็ดี ถ้าแย่งผัวคนดู นะมาเป็นคู่ก็ดี เอ้าถึงเมียจะมีช่างมันนะ ถ้าใจแย่งผัวใครนะไม่สำคัญให้แย่งผัวเขานะมันมันรู้ไหม รู้ไหม
อีชิบ เออมาร้องเรียนแบบทำให้ผมปากแบะตามไปด้วย นี่
อยากท้า ถ้าเป็นผู้ชาย กวางอันฉันจะเอาอะ
คนกวางอั้นเนี่ย
ผู้ชายบ้านกวางอันคืนนี้นะฉันจะเอาอะ จะแย่งผัวของเขาหาเคียงข้างถ้าหึงผัวหาดึงหูให้อย่าอยู่ห่างหาไม่งั้นนะหาระวังหาผัวหา ย
อีชิบหาย ชิบหายมันจะคือหาพ่อมึงนะ
หารับรางรับรางวัลไม่ช้าจากอาจารย์ราชัน
เออ
นำมาให้รางวัลและฉันก็ไหว
อาจารย์ราชัน ท่านมานั่งชม มีรางวัลให้ผมมาหนึ่งพัน มีรางวัลให้ผมหนึ่งพัน แต่มึงอย่าไปฉะ กับพระราชันนะ
ไม่เอาพระไม่ได้พระไม่เกี่ยวเกี่ยวก็คนดูอย่างเดียวเออ
อะไรท่านให้ ผู้ชายที่มาอีแก้วตามันจะเมา ผู้ชายที่มาให้แก้วตามันเมาแต่พวกผู้หญิงนี่ผมจะเอาให้หมด
โอ้ย
เอาอะไร
เวลาร้องมันฮึกเวลานึกมันหด
อะไรหด รอ
หัวใจหัวใจหดหอ
ฮะโอ้โห
หดห่อหัวใจ
อะไรแต่หดเราไม่หมดรู้ไหม
แหม
นี่มึงจะมามัว
ทำไม
แย่งผัวเขาทำไม ก็เลิกแล้วผัวใครผัวมัน
ก็พอใจอ่ะ
นี่อีคนชั่วจะแยกผัวน้องฉัน แยกผัวเขาทุกวันน่ะไม่ไหว ถามหน่อยเป็นไง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผัวข่าวน้ำมันมันหรือยังไง
โอ้โห อุ้ย
จริง
นี่เห็นไหมหัวหน้า ดูสิมาว่าลูกน้อง บ้า อย่างนี้เขาก็ต้องลองกับหัวหน้า
อีชิบหายนี่กวนตีน
ถ้าไม่โตไม่เตอจะเสียชื่อแก้วตา อย่างนี้ถ้าเราไม่ด่าไม่ได้ แสวงก็ปิง สิงเจ้าป่า กลัวเป็นสิงในบาฝาเบีย ฮานี่พอยอสมิง มาเจออีสิงตัวเมีย มาหัวใครจะเสียจะใส่ เดี๋ยวจับหัวขัด ยัดวางขาเสียเลยไอ้หน้าหนังใน
โอ้โห
แน่ แน่บอกแล้วเดี๋ยวมีโต้
จะจับหัวกูไม่ขัดยัดในว่างคาแล้วด่าผมไว้หน้าแผ่นหนัง
ทำไม
ถ้ามึงยัดหัวบนมึงจะโจรเป็นบางถ้ายัดหัวล่างขี้ไหล เอาหัวกูไปขัดยัดได้แค่ครึ่ง หนังมึงน่าจะตึงฉีกตาย หัวกูใหญ่อะเนี่ย
หืม หืมหยุด
เอ๊ะ อีที่มหานิพพานก็ทั้งระนาดไป
ฮันนี่ผู้ชายก็สิงมาผู้หญิงก็เสือเฮ้ยใครแน่ใครเหนือใครดิ่งอะ ถ้าเดี๋ยวจะวิ่งอย่างมานี่ชายาสมิงแต่แก่แล้วน่าคงจะวิ่งไม่ไหว
ว่าไม่ไหวแล้วกูคลานแล้วเดี๋ยวนี้
น่าแก่แล้วคงจะวิ่งไม่ไหว เดี๋ยวตบ ด้วยหอ อี หีบให้หน้าบวมปลิบกลับไป
โอ้โห หยุด จะตบด้วยหอกอีหีบเดี๋ยวกูถีบเลยห่ากูจะถีบมึงให้ฝาหีบแหก
ว้ายโดนนั่น
พอหีบมันแย่ ให้คนดูขยี้ ลองดูกับ อีหอใหญ่ เอาบอกอีหอหีบเพราะมึงรีบถอยห่างไอ้แหวงเสียยังเราไม่ยอม จะอวดกำแพงมาตบไอ้แหวงด้วยหอเฮ้ยมึงสู้ตัวดอกูไม่ได้ โดนดอกระแทกหอจะแหกไม่ทันก็เดี๋ยวจะวิ่งหอบานตะไทย
ว้าย
หยุด
โอ๊ย
หยุด แสวงร้องดีมีตัวดอแก้วตาก็มีหอ หำหัน
ไอ้นี่มันด้วยวะเฮ้ย
อ่ะได้ร้อยพอใจ
อยากได้อยากได้ห้าร้อยสิท่าเนี่ย
<laughs> ดอเก่งหอเก่งแล้วไม่เกรงกัน โจกยืนละตัวตันละหัวสาย ถ้าดอเจอหอเดี๋ยวก็ลอกกันมาหันตัวโจกยืนคันคอควาย
โอ้ย ไอ้จังไรเดี๋ยวมัน
หาย โอ้โห
แกไม่ยอมกันเลยนะแสวงแก้วตาเนี่ย
แหม
โอ้
นักร้องเออเออเออ เออลุมเหรอลุมเหรอ นี่เรื่องนักร้องไฟแรงเพราะสิงห์แสวงเมืองชาละวัน
แก้วตา
ทำไม
เอ๊ะ ร้องลิเกอยู่เดียลำตัดมารอผม
อ้าวทำไมอ่ะ ก็มีสิทธิ์หน้าเวทีอ่ะร้องเล่นอะไรก็ได้อ่ะ
โอ้โห เล่นแล้วอย่าโมโหสิ
เอามาโหสิมันมาโหยังไงล่ะ
อะไรมันเอาจริงเอาจังจนเกินไปอ่ะ
ต้องเอาจริงจังสิก็ด่ากันอย่างนี้แล้วอ่ะใครจะยอมล่ะแก้วตามันก็ไม่ยอมคนนึงละ
อ๋อ นี่หัวหน้านะเนี่ย
เฮ้ยหน้าเวทีไม่มีหัวหน้าไม่มีลูกน้องเว้ย
ดีกูจะได้เอาไม่เลือก
เอาอะไรกัน
เฮ้ย
กูสู้ไม่เลือกกูด่าไม่เลือกกูกัดไม่เลือกทั้ง
เออแล้วไป
โอ้แน่ใช่ไหมเก่งใช่ไหมเล่าอ้าวก็ลองกันหน่อยถ้างั้นแล้วก็ใครจะให้แก้วตาสู้ปรบมือดังๆหน่อยสิคะ
นั้นน่ะ อ่า ทำไม
เอาขอเสียงหน่อย โอ้ยรุ่นน้ำหมากกระจายด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่เรื่องนักร้องไฟแรงเพราะสิงห์แสวงเมืองชลวัน แก้วตาก็แก่ลิเกเมืองมังกรเฮ้ยมังกรเว้ยมังกรเว้ยคอนหวันเว้ยคอนหวันเว้ย
แก้วตายาใจลูกสาวเข้ามาบำรุงเข็มเพชร
ใช่
นครสวรรค์
ใช่
มังกรนครสวรรค์โด่งดังมากทั่วประเทศไทย
ถูกต้อง
ที่ไหนก็สู้ไม่ได้
ใช่
แก้วตาคุย
เออ
โม
เออ
นี่โว้ย
ใครวะ
ชลวันโว้ย
เออเหอ
ชลวันโว้ย
เออเหอ
พิจิตรโว้ยพิจิตรโว้ยไอ้เคโว้ยเคโว้ย
เออเหอ โอ้โห
แล้วนี่โว้ย
ใครวะ
ลูกน้องไอ้เคโว้ย
ใครวะ
เฮียโว้ย
ไอ้จังไรไอ้ชิบหาย กูมากับเฮียเหรอเนี่ย
ก็ ตัวเล็กกว่าไอ้เคอะจะเป็นอะไรไปได้เหรอเออ
นี่เรื่องนักร้องไฟแรงเพราะสิงห์แสวงเมืองชลวัน แก้วตาก็แก่ลิเกเมืองมังกรเฮ้ยไอ้แค่แก่น่ะเดี๋ยวจะแพ้มังกรมา มาลองกันก่อน นะใครจะร้อนกว่ากันแม่พ่อ เอานักร้องไฟแรง
นักร้องไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวัน
เมืองชลวัน นักร้องไฟแรงเพราะสิงห์แสวง
นักร้องไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวัน
ชาละวัน
ไอ้แค่แก่จะแพ้มังกรเอ้ยไอ้แค่แก่จะแพ้มังก
จะแพ้มังกร จะแพ้มังกร
ร
มามาลองกันก่อนนะใครจะร้อนกว่ากัน เมื่อกี้มีคนเดินวนมาขอให้แก้วตาร้องต่อลำตัดมาทันมาขอนะก็ไม่ขัดแก้วตานะก็ไม่คัดไม่ค้าน วันนี้สิงห์สมิงสาวจะขอกล่าวประกาศยกกรตับลำตัดขึ้นมาประหัตประหาร แสวงก็เจ๋งเก่งจัดได้รับโล่เป็นปราชญ์ศิลปินใช่สิงห์แสวงชัยแน่อยู่แล้วตอนนี้เหลือหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีอายุอาวุโสและยังครองความเป็นหนึ่งเขาคือนักร้องสมองหนิงสมิงลิเกได้รับโล่เป็นถึงปราชญ์ลิเกหรือปราชญ์ศิลปินและยังเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งสิงห์แสวงชัยยังได้รับถ้วยพระราชทานได้เป็นถึงศิลปินแห่งชาติช่วยปรบมือเป็นเกียรติให้กับสิงห์แสวงชัยหน่อยสิคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วอีกไม่นานครับ
ครับ
สิงห์แสวงชัย
ครับ
ก็จะได้รับไฟพระราชทาน
ไอ้ชิบหาย ไอ้จังไร โอ้โห
ยิ่งป่วยอยู่ไง
กูนี่นะกลัวอยู่ อยู่ไม่ถึงลอยกระทงนะ
อีกนานอยู่อีกนานปะแหวะ
ไม่ถึง
แสวงนะเจ๋งเก่งจัดได้รับโล่เป็นปราชญ์ศิลปินผู้สร้างประวัติยอดอัศวินดังมาทั่วถิ่นสถานแก้วตาก็เก่าลูกเหล่าลูกกอไม่เสียตระกูลพ่อเข็มเพชรแก้วตานะไม่มีผ่อนมีทั้งร้อนทั้งเผ็ดก็ดังมาทั่วประเทศแล้วท่าน นี่หรือนักร้องอันตรายลิเกทั่วเมืองไทยนะเขารู้ไม่มีใครซ่ากล้าสู้เฮ้ยแต่แก้วตานี่มันบูสบัน
กวนตีนจิ๊บหายเลยเนี่ย
ยกตีนเตะไม่ไหวแล้ว ถ้าหากว่าหนิงจริงแน่ละหนอเชิญเข้ามาต่อลำตัดให้คนรู้เช่นเห็นชัดว่าแสวงน่ะถนัดทางนั้นอย่ายืนประมาหน้ามอยเออเฮอเอย ทำหัวห้อยแห้งเหี่ยวกูกลัวจะเด้งแค่เพลงเดียวยังไม่ทันในเขี้ยวกูคันแป๊ะ
พอ
เอานักร้องไฟแรงแล้วบ่สิงแสวงเมืองชาละวัน
ไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวันเนอะ
นักร้องไฟแรง
นัก ไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวันไอ้แค่แก่จะแพ้มังกรเอ้ยไอ้แค่แก่จะแพ้มังกร
เมืองชาละวัน ไอ้แค่แก มามาลองกันก่อนนะใครจะร้อนกว่ากัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกท่านค่ะ
สู้เขาไอ้เท่าสู้สู้
ไอ้ชิบหายเรียกกูไอ้เท่า แล้วกูจะสู้เขาไงไหวเรียกไอ้เท่า
พี่แหวงสู้เขาพี่แหวงพี่แหวง
แก้วตา
ทำไม
ลำตัดนั้นมันหนักยิ่งกว่าลิเกนะ
อุ้ยเต็มที่ไประวังเต็มที่เลย
มังกรดังหางแดง ระวังห้างแหว่งมาท้าไอ้แหว่งชลวัน
ว่าหางแหว่งซะได้
มังกรดังห้างแดง
เออ
ระวังห้างแหว่งท้าไอ้แหว่งชลวันไอ้เคแกจะแย่มังกร
เฮ้ย
ไอ้เคแกจะแย่มังกรให้กระเด็นกระดอนไอ้เคจะนอนกบดาน
เป้พอมังกรดังห้างแดงระวังห้างแหว่งท้ายแหวงชลวัน
ระวังห้างแหว่ง
มังกรดังหางแดงระวังหางแหว่งได้แหว่งชละวันไอ้เคแก่จะแย่มังกรเฮ้ยไอ้เคแก่จะแย่มังกร
ข้าแหวง ให้กระเด็นกระดอนไอ้แค่จะนอนกบดาน ลิเกคืนนี้ดีถึงขนาดแถมยังมีลำตัดแก้วตาลำตัดเล่นให้แล้วไม่ต้องหาแต่ลำตัดนี่มันต้องด่าต้องด้านอย่าเคืองกูนะ
เครื่อง
อ้าว
ไม่เครื่องยังไงล่ะนะเวทีอายเขาอะเออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อยู่ได้ก็อยู่ไว้อยู่ไม่ได้ลาออกไว้
เออมึงลาออกออกไปลิเกทั่วเมืองไทยเชียงใหม่ถึงกรุงเทพผมต่อในเทปโทรทัศน์คนละชื่อแหวงไม่มีใครแย่งประวัติเคยปราบให้มาสะบัดสะบันนอนขนาดไอ้กุ้งยังไม่กล้าชายายังกลัวลิเกก้มหัวและทุกแห่งเมืองชลวันในบ้านไอ้แหวงห้ามใครมาแย่งเย้ยยันโน่นแม่ประยุลำตัดต่อให้ขนาดวางเตะเจอไอ้แหวงและยังเบหน้าบิดโน่นอีซีพระจันทร์ลีควันจิตนี่ไม่กล้ามาคิดแข่งขัน
โอ้โหนี่โคตรลำตัดเลยไงวะเนี่ย วิ่งกูจะรอดไหมวะเนี่ย
หนุ่มๆข้างในใครว่าแน่ไอ้แหวแก่แก่นี่มีกลัวหดหดเหี่ยวเหี่ยวรู้ไว้เขียวทูนัวยังโตเท่าฝากบัวที่บ้าน
โอ้โห คุย
ถ้าสวยอย่างแก้วตาข้ายอมตายอายอมหัวใจวายเลยแหวงไอ้แหวงนี่แก่เมื่อไรไอ้แหวงนี่ไฟยังแรง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยกูจะวูบกูจะวูบ
ค่อยๆตาแหวงค่อยๆร้องค่อยๆเล่น
อืม
ถ้าเกิดแกเป็นอะไรไปฉันจะไปเกาะใครกิน
อ้าว กูแก่แล้วยังมาเกาะอะไรกูแล้วเนี่ย
ไม่รู้ละฉันจะเกาะแกเป็นหมัดเชียวละ
เอออ้าวกูก็เป็นหมาสิ
อยู่ดูแลแกตาแหวง
ไอ้แหวงแก่เมื่อไรแหวงไฟยังแรงคลำดูใจยังแข็งจอมควันมันบอกไอ้แหวงเรี่ยวแรงไม่ไหวเออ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  ยังไม่รู้ว่าใครเลยนะครับแค่กูไปลมโรมทับมันก็นอนเด้งรับไม่ทัน
เป้พอ ไม่โนแก้วหางเลียวปลูดปลาปาดเปียวบนว่าเคี้ยวไม่คัน ไม่โนแก้วหางเลียวปูดปลาปาดเปียวบนว่าเคี้ยวไม่คันเจ้าทำนองหรือจะร้องเนื้อเฮ้ยเจ้าทำนองหรือจะร้องเนื้อ
จะเอาเกลือจิ้มเกลือหรือสักกระเบือตะบัน
เป้พอ
เป้แม่มึงแหละ
นั่น
ไม่ไงเขาเป๊ะแม่ไม่เหรอ
ไอ้ชิบหายมึงไปด่าพ่อมันก่อน
ใครเนี่ยเดี๋ยวหาตัวให้เจอก่อน